บัดนี้เป็นครั้งที่49ตรงกับวันที่28ทับส2ทับสองหข้บบาพเจ้านางสาวลัคนาเรงรัตขอเพียงวาจาสาธายายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริ์ยาบูชาเด่วองค์พระคัมันปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สํเเ็็รรุรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสัทายายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสะทายายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดา มันตาจักรวาลยศอัตระคัจันตุเทวตาสัตธมังมุนิราชาสาสนันตุสักข,ขโมกขังสักข,ขีแกมีจต่รูเปีิขรรีดฤศขาตเตจันตจันตาลิเขวิมาเนทีเปรละเทแต่คาเมแต่รู้ว่านาัาาหาเนเคหาวัตถุมหิเขีเตภูมิมาจายันตูเทวาชาลธาลวิสเมยัขาคันทัดพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวาราวาจานางสาธโวเมสุนันตุ ธรรมะสาวนาการอยัมพะทันตาธรรมสาวนาการอยัมพะทันตาธรรมสาวนาการอยัมพะทันตาบทสวดนโมการสิทธ si? ิคถานโมตัสสะพระคาวตัวรหัโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพระคาวตัวรหัโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพระคาวตัวรหัสตสัมมาสัมพุทธะ บทสวดสัจจริยาคาถานัตถีมสาระนังอัญญงพุทโธมสาระนังวรังเอตนะสัจจวัชเชนะสดที่มีหุนตูสัพพธานัตถีมสารนังอัญญัธครมโมเมสาระนังวรังเอตนะสัจจวัชเชนะสดที่มีหุนตูสัพพธานัตถเมสาระนางอัญญงสังโฆมสาระนังวรังเอตนะสัจจวัชเชนะสดที่มีหุนตูสัพพธาบทสวดมหาการุณิกโกนาโถติอาจิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัธยาสภาพปานินางปูเรตวาปรมีสภาปโตสัมโพทิมุตตะมังเอเตนาสัจจวัชเชนะมาหนตุสภูปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายาสภาพปานินางปูเรตวาปรมีสภาปโตสัมโพทิมุตตะมังเอเตนาสัจจาวัชเชนะมาหนตุสภูปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสภาพปานินางปูเรตวาปรมีสภาปโตสัมโพทิมุตตะมังเอเตนาสัจจวัชเชนะมาหนตุสภูปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมนสุตังเอกลางสมยังพระควาสเกสุวิหาราติกะผีละวัตุสมิงมหาวันีมหาตารพิขูสังเคนาสัตติงปัจามัตเฮพิขูสัตติเสัเพเหว่าอรหันติเฮทัศสิจาะโลกาทธาตุเฮเทวตาเยผูยนาสนิปติตาโหติพระควัาตังทศานายาพิขูสังคันจะ อัตโคจตุนางสุทาวากกยิกานางเทวานางเอต่าท่าหูสีอายังโคพระควาสเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตทินปัจจามเตหิหีพิขุสัเตหิสเพหิว่าอรหันเตหิทัศเหิจัโลกาธาตุหิเทวตาเยพุยนาสันิปติตาโหติพระควันตังทัสสานายาพิขุสังคันจายานูนามมยมาไมยมปีเยนาพระควา เจนุปัสังกัมเมยยมาอุปสังกัมมิตวาภะควันโตสันติเกปาเตกะคาถาสพาเสยามาติอัจโคตาเทวตาเสยญะถาปีนามาภะระวาปุริโสสามมัถที่จังวาภาหังปาษาเรยะปาษาที่ังวาภาหังสัมมิเชยะเอวะเมวาสุทาวาเสสุเทวีสุอัจรรหิตารภะคะวันโตปุปุระโตปะตุระหังโส อตโคตาเทวตาภะควันตังอภิวาทตะวะเอกมันตังอัตฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะควันโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิมหาสามารถโยปวะนัสมิงเทวกายาสามาคาตาอาคาตมหะอีมังธัมมะสามารถยังทักขิตายะวะอปราชิตาสังคันติอัตโคปราเทวตาภะควันโตสันติเกอีมังคาทังอภาสสิกาตลาพิขโวโสามาทหังสุจิตังอัตโนชุกะมากังสุสาราถิวะเนตานิฆะ เหตวาอินทริยานิราคันติปันธิตาติอัตโคอัปาราเทวตาภะควันตังสันติสันติเกอีมังคาทังอภาสีเชตะวขีรังเทตบวัปารีแขงอินท่ขีรังโอหะจะมาเมชาติจัรันติสุทาวิมาลาจากขุมมาตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาถโหะปราเทวดาพระคัม e e e ันโตสันต si si ิเกอีมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสารนังฆะตาเสนาเตขมิสันติอาภัยะภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริภูเรศันติติอาถะโหะพระควาพิขูอามันเตเสีเยพูเยนาพิขเวทัศสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหติตาทาฆะตังทัานายะพิขูสังคนจะเยปิเจพิคเวอหิสุงอติตะมัททานังฐานโตสัมาสัมพุทธาเตสัมปิพระคันตานัง เอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตายิสุงเส,สยยัาาปีไมหังเอตัระหิเยปิเจพิกเวพระวิสันติอนาค่าตามาธานางังอรหันตุสัมมาสัมพุทธ,ธาตีสัมปีพระคัันตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติเสยย่าทาปีไมหังเอตัระหิ อาติกิสมีพิกเขเวเทวกายานังนามานิกิตาอยิสัมมีพี่เขเวเทวกายานังนามานิเทศิสัมมีพี่เขเวเทวกายานังนามานิจังสุนาถาสาธุกังมณะสิกโลถาภาสิสมีติเอวันพันเตติโคเตพี่ขุภพระควาโตปจัตโสสุงพระควาเอตาทาโวจะสิโลกามนุตกัสมียัตถภูมิมาจัต่าสิตาเยสิตาขิริปข้าพรังปหิตตาสมาหิตา ปูทูสีหามวัสารีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทัตมะนาสาสุทาวิปัสนามามานวิลาพินโยปัญจสตนะตะวาวเนกปิลวัฏเวแต่ตัวมันตยิ่ัทธาสวัสารเนรัตเตเทวกายายพิกันตาเตวิชานธถพิขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตตวาพุทธศาสนางเตสัมปะตุระหูยานังอมุสานาทศานังอเพเกสตามะทัขุงสหัตทังสหัสสังอาถาสตริงสตัง เอกสหสานังอมนุสานัมัททักษงเอเปกีนันตามัทคขุงที่ศาสภาผู้ตาอหงกันจะสภังอภินญญาญาว่าว่ากิจวาน่าจะกุมมาจะตัวมันจะยี่สัทธาสาวกีสารนัเตเทวะกายาพิกันตาเตวิชานาถพิโสโบเยวูหังกิจตะยี่สมีเขระหิอนุปุพะโสสตาสหัสสาวยะขาภูมากับปิละวัฒวาอิที่มันตัวชุดิมันตัวหน้มันตัวยะสสินโนโมท่มนาพี่กมุงพี่กนังสารมิตริงว่านัง ชาติสาหัสาหว่ยมาวตายกขาหน้านั guidance, igence, ่นตะวันน <Modi OSSTALK> ี่โนอิที่มันโตชุดติมันโตวันน้าวันโตยกสัตนิโนโมท่ามนาพี่กมุงพี่คุณนงสามิติงว่านางสตาคีราติสาหัสายกขานานันตะวันนี่โนอิที่มันโตชุดติมันโตหน้าวันโตยกสัตยิโนโมท่ามนาพิกมุงพี่คุณนงสามิติงว่านางอิเจเตโสราสาสาหัสายกขาหน้านั่นตะวันนี่โนอิที่มันโตชุติมันโตหน้าวันโตยกสัตนิโนโมท่ามนาพี่กมุงพี่คุณนงสามีจิงว่านาง เรสามิจาปัญจสตายขานานาต่อวันนีโนอยที่มันตัวชุติมันตัวน้มันตัวยสสิโนโมทามนาพี่กมงพี่คนังสมิจริงว่านางกุมพีโรราชาคาหิโกเวปุละสานิเวสนางพินโยนางสตตาสหัสสังยักขานางประยุรุปสติกุมพีโรราชาคาหิโกโสปค้าสมิจริงว่านางปุริมันจารที่สังราชธาตุราชโธปัาสติคันธาพนางอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตะปิติสาภาพอโวินทนานามามหาภราอีที่มันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสสีโนโมทมพนาพี่กมงพี่คนังสรมวิสิงว่านังถ้าขี่นันจัดที่สังราชวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธนังอธทิปฏิมหาราชายาสสีโสปุตตะปิติสาภาพอโวินทนาามามหาภรา อิที่มันโตชุติมันโตนะมันโตยะสสิโนโมทัมนาพี่กมงพี่คุณนางสมิติงว่านางประชีมันจัดที่สังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอาทิปฏิมหาราชายัสสิโสปุตตปิตสาภาวุลทนามามาภราอิที่มันโตชุติมันโตนะมันโตยะสสิโนโมทมนาพี่กมงพิคุณนางสมิติงว่านางอุตรันจัดที่สังราชากุเวโรตปัสสาสติยาคานังอธิปฏิมหาราชายัสสิโสปุตตปิจสสาภาวุลท่นามามาภรา อิที่มันโตชุติมันโตนะมันโตยะสิโนโมทัมนาพิกมงพี่คุนังสมิติงว่านังปุริมัีิสังทาตรัตโถทักขีในนาวิรุณหโกปชีเมนาวิรูปโคกูเวโรจรังพิสังแตตาโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทัทัาลามานาอัชังสูวะนกะปิละวัทเวเจสังมายาวิโนทาสาคูวันจานิการสถามายากูเตนทูวเตนทูวิภูจาวิภูโตสหะ จันทนางามาเสธโธจ่ายก,กินุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมันเดียวจากเทวสุโตจากมาตาลีจิตจาเสนโนจากคันทัพโพนารราชาชานสะโทอาคูปัญจาสาโคเจวะติมพะรูสุริยะวาชาัชสาเอเติจันเย,ยจ่าราชาโนคันทัพพาสหรา,าชุพิโมทานมานาพิกม,มงพิขุนังเสมิติงว่านัง อาถาคูณาภาษานาคาเวสาราสหตัชกากัมภาราตาราอาคูปายาคาสหญาติพิยามูนาทาตารัชกาอาคูนาคายะสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปคาสมิตริงว่านังเวนาคาราเชสหัสหารันติที่พาทิชาปัขีวิสุทธาจักรโคเวหายาสาเตวนามชัตปตาจัตราสุปนาอิติเตศนามัง อา,ายันตธานะขราชานะมาสีสุปะนาโตเขมามากัสสีพุทโธสันหาเหววจาหิวปวหายันตานาคาสุปนาสารณามากังสุพุทธทาง <c oughs> ชิตาว่าชีรหัตเทนะสามุทังอสุราชิตา าตาโรวาสาวาสิทิที่มันโตยะสัิโนการากัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวขาสาเนปจิตจิสุจิตจิจ่ปะหาลัโทนโมจิสหะสัจจันจปริพุตานางสเพเวโรนามกาสันในเหตตวาพระริษงเสียนางราหูพระธามปบาขมมงสมโยธานิพระทันเจพีคุรังจะไม่จริงว่านางอาโปจัตเทวาปัทาวิจะเตโชวายโยตถาขมมงวารุณาวารุณาเทวาโสมโมจายยะสัสาสหะเมตตากรุณายิกา อาคูเทวายะสสิโนจะเสจีทากาจยาสเพนานัตตาวนิโนอิทิมันโตชุดิมันตวนัตมันตยะสสินโนมทัมนาพิกมงพิคุนังสามิติงวะนังเรนทูจัตเทวาสหาลีจัตอาสามาจัตทุเวยามาจันทัศูปนิสาเทวาจันทามาคูปุรักิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักิตานัคขัตานิปุรักิตวาอาคูมันทะละวะหกาวาสูนางวาสุโวเสโทสกโกปะฆาปุรินทโท ทาเจตจะทากายาสะเพนะนะตะวันนิโนอีที่มันตัชุติมันตัวนะมันตัวสะศสิโนโมทัมมานาพี่กมงพิ่คุณังสัมม่จริงว่านัง อาชาคูสาภูเทวาชลามาคิสิขาริวะริชกาจาโรชาจ่าอุม,มาปุพานิพาชินโนบาุนาสหธรรมาจาอจุจาจ่าอเิชกาสุเลยย่ารุจิราอาคูอาคูวาสาวาเนติโนทเชเทสเสทศกายาสเพนานัมตาวนินโนอ,อิทิมันโตชุติมัโตวนาวันโตยัสสินโนมธัมานาพิกมงพิกุลังสัไม่ติงว่านัง สัมมานามหาสัมมานามนุสสามนุมนสุตตมาขคิธาปะทูศิกาอาัคูอาคูมโนปะทูศิกาอัชคูหาทะโยเทวาเยจะโลหิตาาศิโนประรคามหาปรรคาอาคูเทบายาสสิโนเเาทสเจตธาตากายาสาเพนานาตาัตตะวณิโนอิทิมันตชุติมันตวนาวันตยาสศิโนโมทามนาพี่กระมงพี่คุณนังสม,มิจริงว่านัง สุก,กากะรุมหานุนาคูเวคะนัสาสหาโอทาตตาไคหาปมัมโมคะคูเทววิจักขนาสัทธามัตตาหาลักขาชามิสกาจยายัสสินโนฐานะยังอาคาปัจจุโนโยทิสาพิวัสติทเสเติชาชากายาสะเพนานันตตะวันิโนอิทิมันตูชุติมันโตวูนัวันตูยสัสสินโนโมทามนาพิโกมงพิโกนางเสมิติงวะนาง เคมียาตุศิายามากัตการ์จายาศิโนสัมพิตการามาเศถาจตินามาจาราสวานิมานาลติโนอาคูอัทคูปารณิมิจาทัทเสตเตท่าคะทัาเสตเทัาสทากายาสเพนานัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาศิโนโมทามนาพิกัมึงพี่กับนงเสมิติงวานังทเสตเตเทวานิการสเพนานัตตะวานิโนนามาะเยนะอาคันชุง เยจันเยสัทสัสหะปะบุทธะชาติมะคีรังโอคาตินามนานสว่างท่าเขียโมค่าจรังนาคังจันทางวาสิตาติจังสุพรมาปราโมโตจัปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารโอติโสจัตโสปค่าสัมมิติงวะนังสหัสสะพรหมมาโลกานังมหาพรหมพิจิตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสสิโสท่าเสถาอิสระอาคูปจิกาวะสาวติโนเต่ฉันจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เจจจสะเพพิกันเตเสินเทเทเวสพรามเกเมาละเสนาพิกแมีปัญสะกันหาสามันที่ยังเอถาคันหาคันหาถาพันธาถาราเคนาพันธามัถุโวสามันตาปริวาริถามาโวมูลจิตถาโกตินังอิติจตถามหาเสนกันหาเสนาอเปสัยิปานินาปตะมาหจจะสารังกตวานะเพระวังยะถาปาวุสโสโกมีโคฐานะเอันโต วิชุโกตาทาโสปตุทาวติสังกุโธอัสัยังวสตันจัสพังอภิญญาญาวัวะกิตตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวกสารเนรติมาาเสนาพิจันตาสีวิชานาถพิทโวเตจะอาตปะมะกะรุงสุตวาพุทธศาสสสนังวิตาราเคหิปการมุงในสังโรมันปีอิเชยุงสัพเทวิชิตาสังฆามาพยาติจายาสิโนโมทันติสหะภูเตหิสวกาติแชเนสุตาติ บทสวดจุลชาชยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสาราตนตายะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานารายะปารามีสุราสิทธิพระมาจ่าอินทาจะาจาตุโลกาคันเพรลาะขากาสมุทาภูตุงคังคาจ่สัพพมาชัยญาประสิทธิพระวันตุเตช,ยชยัยญชัยญาธรณีธรณีอุทธิอุทธีินาทีนาทีชัยญชัยญคนละตนละนิ่ไรใส คนละชัยยะชัยยะคนละตนละนิสัยนี่ไรใสเสียน่าเมรุราชะพลนอรชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจูุตตการีชัยยะชัยยะทุนนิมิตตารคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานะมุขชาชัยยะชัยยะวะดุลนมุขสาตราชัยยะชัยยะจำปาทานะกุระจำปาที่นาฆากุระคันถก ชัยยะชัยยะคดชะคนคัปชะคนนาตูรงสุกราผู้ชงสีหาพยาคัจจีปาชัยยะชัยยะวาดุณะมุขะยาตาชิตะชิตตะเสนาลีปุณะสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะทรณีสตรีสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะทรณีสันตินสทาชัยยะชัยยะมังกราดัญญาภะวัคคชัยยะชัยยะวาดุณะยะเี ชัยยะชัยยะรักขเสสุรภูชตาเตชาชัยยะชัยยะธรรมเลนทะคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสพังชัยยะชัยยะอรหันตาปเจกะพุทธสาสวังชัยยะชัยยะมหิสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพระมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโควิรุปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนาเตยโยจากกุเวโรวารุนโนปิจะอาคีวาโยจะปะชุนโหกุมาโรทัาตารฐโกอัธาราสะมหาเทวาสิทธิตาปะปะสะอาทะโยอ,อิสีโนสาวกาสภาชัยยรามโมพระวันตุเตชยัยยะธโมจาะสังโคจทะท่าสปาโรจะชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีพระวันตุเตเอเจนะพุทธะเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปีพุทธะสัจเฉรีมโตอายังมาราสัจปาปีมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาธรรมคณามหิสีโนชัยโยปีพุทธัสัจเสรีมโตอายังมารัสัจปาปีมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทัคณามหิสีโน ชายโยปีพุทธดศาสิริมตัวอายังมรสัจัปาปีมตัวปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชายยตถาเทวคณามหิสีโนชายโยปีพุทธดศาสิริมตัวอายังมรสัจัปาปีมตัวปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชายยตถาสุปนาคณามหิสีโนชายโยปีพุทธดศาสิริมตัวอายังมรสัจัปาปีมตัวปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชายยตถาราคคณามหิสีโน ชายโยปีผูทสัสสะเสริมาโตะอยังมรารัสจะปาปิมาโตะปราชโยโคสยามโพธิมันเทประโมทิตาชัยยตาธาสัพพมคนาณามหิสิโนชชย,ยันโตภูทิยามมเรศกยานาังนันทิวัฒโน เอวังตตวังว oh uh so ิชาโยโหหิชาญาโสชาญามังคะเรอปราชิตะปังล ah ังเกศีเสปถาวิโปคะเรอภิเสเกสภาพพุทธานังอัคปโตปโมทติสุนัขัดตังสุมังฆังสุปะพาตังสุหุติตังสุขานุสุโมหโตจะสุยิทธังพรามาจาริสุปะทักขีนางกายากัมมังวจากัมมังปะทักขีนางปะทักขีนางมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขีนาปะทักขีนานิกาตวานาลพัตเถปะทักขีนี เตอัฐรัธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสนอโรคาสุกิตาโหตถาสหาสเพหิยติพิชูนันตุพนโตเยเทวาสมิงธานีอธิคตาธีคายุกาสาทาโหตุสุกิตาโหตุสัพพธา รักขันตุสัภาสัตตานังรักขันตุชินาสาสานังยากาจติปัฏนาเตีสังสัพเพปุเรนตุมโนรัฐายุตากาเีปวชันตุวัชังวัสาวราหากาโลคาจุปัฏทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังกิตาสุขังลันตุยาารหัง <c oughs> บทสวดธรรมานิยามะสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระขวาสาวัตถิวิหารติเชตาวะเนอานากะปินทิกัสะอารามตตะโคพระขวาอิพิขูอามันเตสิพิขโวติพระทันเตติเตพิขูพระขวาโตปัจจโสสูงพระขวาเอตัทโวจะอุปจัจวาพิขเวตัถะขตานังอนุปัถวาตัถะคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามะตาสัพเพสังขาราอนิ อนิจจตัตงตถาคตโตอภิสัมพุทธติอภิสัมอภิสาม,มีติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเม,มีตวาอาติคติเทเสติปัญญาเปปิปัญถาเปปิวิวาราติวิพาชาติอุตตานิการติสัพเพสังขารานิจจติอุปัทวาพิขเวตถาคตานัง อนุปัฏฐาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามะตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตโตอภิสัมพุทธชติอภิสัมมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสัมมตวาอาติขติเทเสติปัญญาเปปีปัญธาเปปีวิวารติวิภาชติอุตตานิกรุติสัพเพสังขาราทุกขติอุปัฏฐวาพิขเวตถาคตานัง อนุปัฏฐาตถาคตานังที่ตาวาสาธาตุธรรมะที่ตาธรรมะนิยามาตาสัพเพธรมานัตติตังตถาคตโตอพิสัมพุทธิิอภิสมเมติอภิสัมพุทธิตาวาอภิสมเมตาวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปปีปัญฉัเปปีวิวาติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธมานัตติอิทัมวาโจรพระควาอาตตอัตมะนาเจพิขูพระควาโตภาสิตังอภินันทุติ บทสวดพระเทกรัตคา,าถาอติตังนั้นว่าข่าเมยยะนัปฏิการขีนะข่าตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีตัมปะหินันตังอปัตัญจะาอนาคาตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปจจุปนันนันจะโยธรรมกงตถาตถ,ถ,ถาวิปัสติอสังเหีรังอสังคุปังตังวิทามนุษย์ภรูหะเยผู้ใดเห็นธรรมเกิดขึ้นตะพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคอนแคนเขาควรพอกุูนาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจะมาตับปังโกชัญญามระนังสุเวควรเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นห่นิโนสังครันเตนะมหาเสนนามัตุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัตุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมันที่ตังตังเวพาเทกะรัโตติสันโตอาจิคเตมุนีมุนีผู้สงบ ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดขานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงตาตีเดียวก็น่าชมบทสววธรรมะสังเวคาปัจจเวคณะสัพเพสังคารานิจา <c oughs> สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามารำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามารำทั้งหมดทั้งสิน้นมันเป็นทุกขโทนยากพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิน้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ถูกไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณนังความตายเป็นของยั่งยืนอ,อวัส,สังมายามริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบทิว ชีวิตต่างมีอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาดะนางมีนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตะคนที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนขันปัสจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเศสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงขลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปัฏวายะธรรมนิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชิตาวานิรุจชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะ,ะโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มาริงชจามาริษเดที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวหังมาริสมีเราก็จากตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทีมเอถาสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตายังกินจียังกินจีกุศลังกรามังสพเพหีพเตหิกตังปุญโนอโนโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงทานอธิิาตาธีคายุตาสัทธาหนตุสุขิตาหนตุทุกขาปะมุลจันตุมาตาปิตาสุกิตาหนตุทุกขาปะมุลจันตุสพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุลจันตุสพเพอาญาติกาสุกิตาหนตุทุกขาปะมุลจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพปิตาสุขิตาโหตุท <ator> ุขขาปรมุนจันตุสัพเพอาจาริยุปัชยาสุขิตาโหตุทุขขาปรมุนจันตุสัพเพนาขัตตาสุขิตาโหตุทุขขาปรมุนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุขขาปรมุนจันตุสัพเพสมาตินางสะมิชันตุโว บทสวดบ,บูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสตัตตอาคันติมายะอิจิภะคะวานโมโพธิสตัตตอาคันติมายะอิจิภะคะวานโมโพธิสตัตตอาคันติมายะอิจิภะคะวาบทสวดปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสีนีทูเปคาเรโทพิ ถูปีคเรโพธิคาเรตตหิงแตหิงตาธรรมธาเนนาพ่อบันตุปูชิตาสถิงกรโนเตทาวิหารมันธาเรเทราจามันชานาวากาจากพิขโวสารามิกาธานาปฏิอุปัสกาฆามาจเาทสานิฆา,ามาจาอะิสาราสัปปานาภูตาสุกิจาพวันตุเตชาลาผู้ชาเยปิจะอันธาสัมภวาสังเสทชาตาอัโวปปาติกา นิตายานิกัางธรรมะว่ารังปฏิจตสัพเพปีทุกขะสักคารุนตูสังขยังธาตุเิรังสตังธรรมโมธรรมทธาราจัปุคราสังโคโหตุสมัคโควะอัธยะจัจหิตายะจะอัมเหรักขตุสัตธรโมสัพเพปีธรรมะจาริโนผู้ทิงสัมปาปูเนยยะมาธรรมอริยะปะเวทิตีปะสันนาโหตูสัพเพปีปานิโนพุทธาสาเสน สัมมาทาังปรเวิชันตูกาเรเทโวประวัติสตุวุฒิภาวายะสัธาาสมมธตธานังสามิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนาราชาโนปะชังรักขันตุสัพพาทาบทสวดเทวตาอุยชนะคาถา ทุขัปปะตาจาิทุขาพญาปัตาจานิพยาสโสกะปัตาจาิสโสกาโหตุสเพปีปานิโนเอตาวตาจาอรามเหหิสัมภาทางังปุญญาสัมปะาท,าทังสเพเทวานุโมทันตุสัพพาสัมปติสิทิยาทานังท่าทันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพาทาภาวนาพิราตาโหตุขัชันตุเทวตาคตาบทสวดสุมังคราคาถา โนตุส er ัพพังสูมังฆลังรักขันตูสัพพาเทวตาสัพพาพุทธานุภาเวนะสดศีโหนตูนิรันตรังหนตูสัพพังสูมังฆลังรักขันตูสัพพาเทวตาสัพพาธรรมานุภาเวนะสดีโหนตูนิรันตรังหนตูสัพพังสูมังฆลังรักขันตูสัพพาเทวตาสัพพาสังขานุภาเวนะสดศีโหนตูนิรันตรงสัพเพพุทธาพระปตาปฏิการันตยังพระลังทันตานันจตีเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ส,ส, coating, สัพเพพุทธาพระปติการนจายังพลังอาหันตานันจเตชีณะรักขังพันธามิสสะพัสโศสัพเพพุทธาพระปติการนจายังพลังอาหันตานันจเตชีณะรักขังพันธามิสสะพัสโศสัพเพพุทธาพระปติการนจายังพลังอาหันตานันจเตชีณะรักขังพันธามิสสะพัสโศ ส,สัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจ่ยังพลังอานันตานันจ่เจเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจ่ยังพลังอานันตานันจ่าเจเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจ่ยังพลังอานันตานันจ่เจเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพุทธาพระปตาปเจกานจ่ายังพลังอนันตาน,านจายเจเชนะระขังพันธมนิสัพพโสสัพเพุทธาพระปตาปเจกานณจ่ายังพลังอนันตนานจายเจเชนะระขังพันธมิสัพพโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัทยายพระพุทธมนนีข้าพเจ้าขอน้อมเก้าอุทิศวายเป็นพระราชากุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสดสู่สวรรค์คารายขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสาภาพเฉลีมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แค็งแกราดปลอดภัยจากทุกส่วโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอกากยากจนขออย่่ได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรวมอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้ อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเสถีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามียงอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพท์พและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทินสาธท